สวัสดีคุณผู้ชมเนี่ยวันนี้ผมจะมาทำ What if อะไรนี้เกนะถ้าคุณผู้ชมยังยังไม่ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้ดูคลิปเก่าหนึ่งคุณผู้ชมต้องไปดูนะถ้าคุณผู้ชมไม่ดูคุณจะ แต่ผมไม่อยากดูอะ นั่นแหละครับถ้าคุณผู้ชมไม่ดูคุณผู้ชมจะเจอแบบนี้ไลค์คือถ้าเจอ season coming จะโกรธมากช่วยฉันด้วยสเตอร์ต่อย เออ season coming ก็ดู เออไอ้กุ้งขังมันหักแบบนั้นล่ะ ใช่สิอันกัดเคลือนกันเถอะ ทุกคนเตรียมพร้อมเอาไว้มันมาแล้ว กามันอ้าว มันมัน กู กู อ้า อ้าวเราฉันไม่ได้เรื่องเลย เราฉันไม่ได้เรื่อง เก่งน่าดูจัดการเถอะอ้าว เออวิ่งตึบตายเจอไม่ได้รู้มาแล้วโอ้รอเธอ น่าจะจากโลกนี้ไปแล้วอ่ะก็ยัง เดี๋ยวดีนะเดือดร้อน น่าจะเกือบฆ่าแต่ก็ยังจะตาย เดือดร้อน